ปัญหาความไม่สงบบริเวณชายแดนภาคใต้ของไทยอาจทำให้หลายคนหวาดกลัวค่ะ แต่สำหรับนักวิจัยชาวอเมริกันนะคะ นี่กลับเป็นแรงผลักดันให้เธอค่ะ เดินทางไปเรียนรู้อีกด้านหนึ่งของสังคมมาเลมุสลิม ก่อนจะนำมาถ่ายทอดในหนังสือ Just Enough: A Journey into Thailand's Troubled South ค่ะ
ฝึกภาษาไทยกับคุณครูในชั้นเรียน เล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานริมชายหาด กินอาหารฟาสต์ฟู้ดในห้างสรรพสินค้า และยังคงปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเคร่งครัด วิถีชีวิตอีกด้านของชาวมาเลมุสลิม ที่มิลาลีแมนิคัม นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชาวอเมริกัน ได้บันทึกไว้ในช่วงเวลา 2 เดือน ที่อาศัยอยู่กับชาวบ้านในหมู่บ้านดาโตะอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ไม่เพียงสะท้อนความพยายามของชาวมาเลมุสลิม ที่ต้องการคงเอกลักษณ์ไว้ ท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป หากยังทำให้เห็นวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนบริเวณนั้น ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เพราะปัญหาความไม่สงบ ถ่ายทอดในหนังสือ Just Enough: A Journey into Thailand's Troubled South
Everyone I talked to in Thailand said, "Oh, you go there, like that's so scary, you shouldn't go there, it's so dangerous."
มิลา ลีแมนิคัมเล่า ว่ามีแต่คนถามว่าไปปัตตานีทำไมอันตราย
And it seemed that there was very little
ซึ่งเรารับรู้แต่ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างไร
information.
ต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เธอจึงอยากนำประสบการณ์ที่ได้พบเจอมาแบ่งปัน ให้คนภายนอกรู้จักชาวมาเลมุสลิมมากขึ้นและลึกซึ้งขึ้น
ใช่มันก็ การเป็นไทยนี่ต้องเป็นพุทธ ต้องมีศาสนาพุทธต้อง เป็นกษัตริย์ ต้องรักชาติแต่ว่าเวลาเราเป็นมุสลิมเป็นยังไง หรือเราแต่ว่าเขาก็รักชาติในหนังสือเขาก็รักชาติแต่ว่าเขาเป็นมุสลิมมันเป็น ศาสนาของเขาแล้วมันเป็นส่วนของวิธีที่เขาเป็นแล้วก็แต่ว่าการเป็นคน เป็นยังไงผมรู้สึกว่าหนังสือนี้ให้ผมคิดถึงว่าเราจะทำยังไงดีในอนาคต
I think I got to understand sort of the way in which people who live down there think.
เจมส์ยูบอก ว่า การเข้าร่วม
We often only just hear about the violence, so
งานวันนี้ ทำให้เข้าใจคนที่อยู่บริเวณชายแดนใต้มากขึ้น เพราะปกติมักจะได้ยินแต่ข่าวความรุนแรง ซึ่งที่จริงพวกเขาก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนพวกเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน Just Enough: A Journey into Thailand's Troubled South บอกเล่าประสบการณ์ของมิลาลีแมนิคัมที่เดินทางไปยังดินแดนแห่งความขัดแย้งในชายแดนใต้ของไทยนอกจากจะนำเสนอสีสันอันหลากหลายของชาวมาลายูมุสลิม ที่มักถูกสื่อนำเสนอเพียงสีขาวและดำ หนังสือเล่มนี้ยังช่วยให้เข้าใจผู้คนที่แตกต่าง เพื่อสร้างสังคมที่สงบสุขต่อไป